สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้พาเดิน มองข้างบ้านหน่อยสิ โซนมะนาวเนี่ยเห็นป่ะ นู่น มะนาวในวงบ่อซีเมนต์ ที่ปลูกบนพื้นปูนซีเมนต์ อันนี้ มะขามที่เขาทิ้งใบนะ เขาเริ่มทิ้งใบนะ เราก็ตัดแต่งกิ่งเข้าไป ตัดแต่งกิ่งคือใบร่วงหมดเลยเนี่ย ใบมะขามเนี่ยร่วงหมดเลย เราก็เอาไปใส่ ต้น ในกระถางหมดแล้ว ใบมะขามนี่ก็เป็นอะไรที่เป็นปุ๋ยชั้นดีนะ ช่วงนี้ทิ้งใบ เราก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ปุ๋ย พวกน้ำหมักต่างๆ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ ใบร่วงเต็มไปหมดเต็มพื้นเลยนี่เพิ่งเก็บกวาด เหนื่อยหอบ นี่ก็ตัดแต่งไปเหมือนกันมะเฟืองหวาน อันนี้ นานแล้วยังไม่ติดราก แต่ก็ติดดอกดีดี ดอกก็สวยดีนะนี่ มะเฟืองหวานหวานจริง เลยตอนกิ่งขยายพันธุ์ ยังไม่เห็น รากนะ เราก็ลองตัดกิ่งก็ไปทิ่มลงดินไปละ รอลุ้นไม่รู้จะติดเปล่า ตัดปุ๊บทิ่มปั๊บ คือกิ่งต้นไม้ต่างๆเนี่ยตัดไปสัก10 กิ่งเนี่ยทิ่มไปติดสัก1กิ่งเนี่ยแสดงว่าเขาตัดปักชำได้ สมมติตัดไป10 กิ่งตาย9แต่ติดเพียง1กิ่งแล้วรากเดินแสดงว่า ต้นไม้ชนิดนี้สามารถตัดกิ่งปักชำได้ ไอ้ที่ ตัด10 กิ่ง รอดกิ่งหนึ่งก็เห็นแล้วว่าเขาสามารถ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนี่ยังไม่ได้มาตอนกิ่งเพิ่มเลยเนี่ยว่าจะตอนกิ่งมะนาวเพิ่มเนี่ย มะนาวแป้นดกพิเศษเนี่ย ต้นนี้ทั้งต้นเลยเนี่ยสามารถตอนกิ่งได้อีกประมาณโอ้โห ตอนกิ่งได้อีก10 กิ่งได้มั้ง ดูแต่ละกิ่งเนี่ยตอนได้ทั้งนั้นน่ะสีแบบเนี้ย เนี่ย โน่น เนี่ยกิ่งแบบเนี้ยตอนได้ดีเลย งานเราเยอะไปเลยกันแล้วก็ทยอยตอนไปก่อน นี่ไปตัดใบขามาเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ว่า รากมะนาวเขาเริ่มลอยขึ้นมานะเราต้องหาอะไรมาคลุมนะแต่นี่เราพอดีไปตัดขามาใบขามาแล้วเอาใบขามาคลุม อีกหน่อยเขาติดดอกออกผลมาให้เรากิน จนเขาต้นโทรมแล้วเดี๋ยวก็จะได้เวลา ตัดแต่งทำสาวเขาแล้ว โซนเนี้ยตัดแต่งทำสาวได้แล้วนะเพราะอะไรหรือเปล่าเพราะมองนู้นมองทางด้าน นู้นนู่นนู่นนู่นนะเขาติดลูกมาเต็มไปหมดเลย ทันกินพอดี แป้นดอกพิเศษของเราเด้อเมื่อกี้เลยมา เลยมาเลย เนี่ยตัด อันนี้หนานเฉาเหวยที่ตัดแต่งกิ่งไป แล้วก็เอา กวาดใบไม้มาหมกหมกหมกในกระถางเนี่ย ฟินจ๋า อ้วนไปไหนอ่ะ อ้วนอ่ะ ฮะเอามาข้าวไปไหนอ่ะ ฮะเอามาข้าวไปไหน เดี๋ยว นี่อันนี้พวกกิ่งชะอมเนี่ยตัดเอามาทิ่มๆเขาก็ติดนะ ตัดกิ่งเอามาจิ้มจิ้มโอ๊ยโอ๊ยอ้วนอ้วนโอ๊ยอ้วนอ้วนอ้วนขาเจ็บมันเป็นไรอ่ะ อ้วน ขาเจ็บ มันก็ไขข้อไม่ดีนะเหมือนแม่นะนี่ น้ำหนักตัวเยอะนะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บโอ๊ยตายละ เป็นไรเนี่ยลูก โอ้ยังยกขาฉี่ได้ โอเค นี่พวกหนานเฉาเว่ยนี่ตัดกิ่งมาทิ่มๆอ่ะ เราต้องการเยอะมากนะเพราะเราต้องการที่จะเอาใบเขาเนี่ยไปไล่แมลงหวี่ขาวนะ ได้ 80% เลยนะลองดูนะ พวกพืชผักขมๆเนี่ยเด็ดใบเขาเนี่ยเด็ดเด็ดเด็ดเนี่ยแล้วไปใส่ตามกระถาง เนี่ยไปใส่ตามพวกเนี่ยกระถางที่มันมีแมงหวี่ขาวบินว่อนๆว่อนๆนะ พวกมะเขือเปราะนี่พริกเพชร เอาไปใส่หมกๆจนเขาย่อยสลายนั่นแหละ รากก็จะดูดสารขมๆขึ้นมา ส้มจี๊ดไปเนี่ยหรือส้มอะไร ว่าจะถอนตั้งหลายครั้งแล้วยังไม่ได้ถอนสักทีเนี่ย คนที่ตามคลิปเราอยู่อะ เนี่ยเด็ดใบไป หนานเฉาเว่ยนี่เยอะมากเนี่ยเราชอบเด็ดยอดกินคนที่กินขมๆเป็นเนี่ยเขาจะชอบไปกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้นะ เนี่ย เด็ดกินวันละใบวันละยอดเนี่ย เอาไปใส่ ทำปุ๋ยหมักปลูกทำปุ๋ยหมักหมด ไล่แมลง นี่ก็ใช่ มอนบริเขาตาที่แอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ <laughs> ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนด้วยนะ แล้วเพจมัมลี่เขาตาเที่ยงนครพนม ได้ความรู้นะช่องน้องหนวดเนี่ย เขาให้ความรู้นะ แบบโดยเฉพาะเลยอ่ะ ปลูกฟิกปลูกมะเดื่อฝรั่งนี่จะให้ความรู้แบบเฉพาะเลย ใครที่ชอบฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งต้องไปกดติดตาม ส่วนเราเข้าไปฟังเพลง <laughs> น้องหนวดร้องเพลงเพราะแล้วก็ความฮาอีกเยอะ ดูช่องหนวดทีไรแก่ลงทุกปี <laughs> หัวเราะมากตีนกาเยอะ นี่ อันนี้ น้ำหมัก ที่เราใส่ในถัง เชื่อบอกว่ามัน สังเกตหลายรอบแล้วเวลาเราใส่ เดี๋ยวก่อน ดิ ทำอะไรอะ ทำอะไร
ไอ้นี่เนี่ยมันแข็งเป็นก้อนก็เลยก็อาจจะเอาไปกินให้มันหมดหมด
เอากินโปรตีนกินโปรตีนกินโปรตีนอยู่
แข็ง
บำรุงแม่หน่อย ให้แม่กินโปรตีน แอมเวย์เนี่ยอย่างเงี้ย น้ำหมักจากเศษอาหารนะพวกถังพวกเนี้ย กำลังได้ที่แล้วนะหมักนานเป็นปีๆอ่ะ เนี่ยพวกเนี้ย จนจะละลายแล้ว ตักมาใส่นะ ใส่เนี่ย ใส่นิดๆหน่อยแล้วก็เติมอะไรบ้างฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ไปมันกลายเป็นจุลินทรีย์สีเขียว สังเกตหลายครั้งแล้วเนี่ย ในนี้ก็จะมีข้าวสารไอ้ข้าวเหนียวด้วยเนี่ยใส่ข้าวเหนียว ข้าวสารปลายข้าวไปด้วย แล้วก็รสราดโอ้ยดูดิ ยี่หร่านี่งามดีแท้ดูสิ เห็นไหมที่เราตัดยอดปักชำไว้เนี่ย ยี่หร่าเขาไล่แมลงด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะตัดบอกยี่หร่าเขา ช่วยไล่ยุงด้วย ต้องคิด ขยี้ขยี้บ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 ี้ใบเขาเนี่ยน้ำมันหอมระเหยนั่นแหละ ฉุนดิ เราจะเอาไปใส่ กระถาง เนี่ยไปใส่ตามกระถางต้นไม้ ช่วยไล่แมลงได้ยี่หร่าเนี่ย ปลูกไว้เยอะๆดี กวาดซะเหนื่อยเลย อันนี้นี่ เห็นไหมอีกหน่อย เขาก็จะกลายเป็นน้ำหมักชั้นดี น้ำหมักจากเศษอาหาร เราต้องทำเยอะเพราะเราใช้เยอะ เนี่ยมะนาว แป้นดอกพิเศษเก็บกินจน ออกจน ต้นโทรมละ ติดดอกออกผลจนต้นโทรม นี่เราตัดใบข่า ใบข่าสูงมาก ตัด แล้วก็เอาไปหมกหมกตามโคนเนี่ย แล้วกัน หอมแย้น้องบี <laughs> ช่องไม่บีปลูกผัก มองนี้ไม่ค่อยงามนะ หอมแย้ไม่บี ชอบแดดว่ะ นี่ก็มะนาวเดี๋ยวกันไปด้านหลัง เดี๋ยวจำปีแม่ตัดไปหมกหมกตรงนี้ละเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้จัดการด้านหลังเลยเนี่ย เดี๋ยวเราว่าจะหมักนู่นหมักนี่ หมักด้านหลัง กระถางแบบนี้นะ อย่างเงี้ย ต้องเอามาเจาะรูต่อนะ เนี่ยเราต้องเจาะ เพราะว่า จริงๆมันต้องใช้ หินรองไว้ได้นี่ เราเลยต้องทุบเพราะดินมันแน่น รูมันไม่ได้เจาะรูเพิ่มเดี๋ยวมีรูอยู่หน่อยเดียว เดี๋ยวเราก็จะเตรียมปลูกอย่างอื่น ปลูกนี่แหละดี หนานเฉาเว่ย เดี๋ยวค่อยทำ หอบกิน เหนื่อย เก็บกวาดจนเหนื่อยมาแล้ว นี่ยี่หร่า เอาไว้ใส่ตาม กระถางต้นไม้ไหนก็ได้ที่มีพวกแมงหวี่ขาวเยอะๆ พวกหนานเฉาเว่ยเอามารวมๆใส่ก็ได้เนี่ย เด็ดใบหนานเฉาเว่ยใส่เข้าไปด้วย แล้วไปใส่ กระถาง มะเขือเปราะ ต้นไม้ต้นไหนที่มันมีแมงหวี่ขาวชอบมาบิน เกาะ แมงหวี่ขาวนี่เป็นตัวดีเลยพาหะนำโรคนู่นโรคนี้มา ใส่ต้นไม้ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ มะเขือเปราะ หรือพริกก็ได้ ต้นพริกอ่ะ ใครว่างก็ซอยๆหั่นๆไปนะ ไม่มีอะไรวันนี้ดูพาดูแค่นี้ เพราะว่างานเราเยอะ สังเกตไหมว่า YouTube มันขึ้น pop-up โฆษณา แบบเพิ่มยอดวิว <laughs> มันหากินกับเราละ ฮะ ถ้าใครเห็นนะ มันเพิ่ม มันให้แบบว่าเพิ่มยอดวิวYouTube ทำเองเลย เมื่อทำเองมาตั้งนานแล้ว YouTube มันหาเงินกับพวกเราอยู่ ใครอยากช่องอยากดังอยากปังเร็วอยากมีวิวสูง อยากมีซับเยอะนั่นน่ะจ่ายเงินไปเดือนละ 3,000 5,000 10,000 แล้วแต่ใครมีมากน้อยก็ทำไป ส่วนคนที่ไม่ยอมเสียเงินเนี่ยช้านะบอกตรง ช้าคอนเทนต์ดีขนาดไหนก็ช้า YouTube นี่ เขาหากินกับพวกเราอะ ช่องนึงนะสมมติมีคนแบบยอมเสียเงินเพื่อที่จะให้ช่องดังช่องปังเดือนละ 3,000 นะคิดดูเอาก็แล้วกัน ต่อคนนะเดือนละ 3,000 แล้วถ้าเป็น100 ล้านคนนะ ที่จ่ายเงินอัดให้ YouTube อ่ะ Google Ads อ่ะ คิดดู บางคนเนี่ยเดือนละ 500,000 ก็มี นะไลฟ์โค้ชอ่ะ ใครๆก็รู้ ว่าเป็นใคร จ่ายเดือนละ 500,000 อย่างว่านะถ้าได้มาคุ้มมันก็ แล้วแต่ มันก็ไอ้นั่นจ่ายโฆษณาเราดีแต่พอได้เงินจากโฆษณาก็ต้องมาอัดเงินให้มัน บางคนเขาเรียกว่าอะไรนะ คือพอเลิกไม่จ่ายโฆษณาแล้วอะ ยอดวิวร่วงยอดซับนิ่งบางคนเขาก็รับไม่ได้ ใช่ไหม อันนี้เราพูดถึงบางช่องบางคนนะรับไม่ได้ก็ต้องอัดเงินต่ออีก แต่ของเรานี่โชคดีไปเรารู้ทัน <laughs> เรารู้ทัน มายาโซเชียล มายาโซเชียลกับการตลาด นี่ เรารู้ทันเพราะเราไปของเราเรื่อยๆแบบนี้ ช่องไม่ดังไม่ปังแต่ได้ตังค์ทุกเดือนนะโอเคละ เดี๋ยวก็พยายามผ่านให้อีกช่องหนึ่งแต่หลายๆคนอาจจะช่วงนี้นะ เงินดอลลาร์เหมือนถูกสูบไงไม่รู้ <laughs> มันขึ้นกระจึงกระจึงกระจึงนะ ขึ้นทีละนิดทีละนิดนะเงินดอลลาร์เนี่ย วิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิด มันเป็นข้ออ้างของ YouTube ป่ะเนี่ยฮะ ใช่ป่ะ หรือเปล่าพี่ยูตอบมาเดี๋ยวนี้ พวกเราก็ทำต่อไป ขยันทำต่อไป เราต้องช่วยกันนะ ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเนี่ยดู playlist ช่วยกัน รับรองได้อะถ้ายังไม่ยอมเสียเงินให้ YouTube นะเราก็ไปช้ามากอะ บางคนนี่ปี2 ปี3 ปียังไม่ผ่านกฎเลย ถึงแม้จะคอนเทนต์ดีแต่ก็ไม่มีใครเห็นไง แต่ถ้าเราเสียเงินโปรโมทช่องให้กับ YouTube เนี่ยแป๊บเดียวก็มีคนเห็นแล้วใช่ป่ะ พอวางลิงก์แปะแปะไปทั่วหมดเลย คนอื่นก็เห็นช่องเราเพราะอัดเงินโฆษณาให้แล้วไงเขาก็เอาช่องเราไปวางนู่นวางนี่วางไปตามแพลตฟอร์มต่างๆด้วยซ้ำ พวกนี้เขาหากินกับพวกเรา เราถูก ภาพลวงตา บางช่อง เขาโตมาด้วยการอัดโฆษณา จริงๆ ส่วนคนที่ ไม่รู้วิธีไม่รู้เทคนิค ก็นู่นนะหืดขึ้นคอนะครับ จริงๆ เราถูกหลอก เราโดนหลอกเต็มๆเลย บางสิ่งบางอย่าง ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก็มีหลายช่องนะที่ไม่ได้โปรโมทช่องแต่ก็โตนะแต่โตอย่างช้าๆนะไม่ได้โตแบบ พุ่งปรี๊ด แต่ก็โตแต่โตอย่างช้าๆโตเรื่อยๆน่ากิน เอามาตำซะดีไหมเนี่ยยอเนี่ย พวกน้ำหมักต่างๆนี่น้ำหมักเปลือกทุเรียนนะ นี่เห็นไหมน้ำหมักเปลือกทุเรียนเอามาใส่ใช้ไป นี่ น้ำหมัก น้ำหมักขี้วัว ตักใช้ไปเรื่อยๆ ไปแล้วงานเยอะ ยังไม่รู้จะทำคลิปเลย แค่นี้นะ